เธอเคยเป็นแค่เด็กสาวยากจนที่ไม่มีใครเหลียวแล แต่วันหนึ่งเธอถูกเรียกตัวขึ้นไปบนตึกสูง เพียงเพื่อพบว่าเธอคือยารักษาโรคของซีอีโอหนุ่มพันล้าน แต่สิ่งที่ไม่มีใครบอกเธอคือ ถ้าเธอจากไปเขาจะตาย และถ้าเธออยู่ต่อไป หัวใจของเธอจะไม่เหลืออะไรเลย เรื่องราวของความลับ การควบคุม และความรักที่กลายเป็นกับดัก เธอจะเลือกช่วยเขา หรือปล่อยให้เขาตายอย่างช้าๆในความจริงที่เขาเองเป็นคนสร้างขึ้น นี่ไม่ใช่แค่ความรัก แต่มันคือเกมชีวิต ที่เดิมพันคืออิสรภาพของเธอเอง ยายจนคนนี้กลายเป็นแฟนกำมะลอของซีอีโอเข้าเส้นเลือด เสียงฟ้าร้องกระแทกลงมา เมฆดำถมทับตึกสูงกลางกรุง ฝนสาดซัดเหมือนกำลังกลั่นแกล้งชีวิตใครบางคน หญิงสาวในชุดยูนิฟอร์มพนักงานเสิร์ฟ ยืนกอดอกสั่นเทาอยู่หน้าโรงแรมหรู รองเท้าผ้าใบขาดวิ่นแช่น้ำจนเปื่อยยุ่ย มือของเธอเปียกปอนหนาวจนชา ท้องร้องดังในความเงียบ แต่เธอไม่มีแม้แต่เศษเหรียญในกระเป๋า น้ำฝนผสมกับน้ำตา ไหลผ่านแก้มซูบผอมอย่างไม่มีความแตกต่าง บังเอิญประตูโรงแรมเปิดออก บอดี้การ์ดในชุดดำวิ่งออกมาหอบหายใจ เขาสบตาเธอแววตาตื่นตระหนก คุณผู้หญิงคุณหน้าคล้ายเธอมาก ช่วยเราด้วย เขาคว้ามือเธอแน่นราวกับเธอคือความหวังสุดท้าย ยังไม่ทันได้ถามอะไร เขาลากเธอเข้าไปในรถลีมูซีนหรู ภายในรถเงียบสงัดมีเพียงเสียงเครื่องยนต์เบา ฮ่าฮะ และกลิ่นน้ำหอมราคาแพงที่ลอยตลับอวน บนเบาะหนังแท้มีชายคนหนึ่งนอนหมดสติ เส้นเลือดที่ลำคอเต้นถี่ เหงื่อไหลซึมเต็มหน้าผาก เขาแพ้สารกระตุ้นเขาต้องการกลิ่นเฉพาะตัวของเธอ บอดี้การ์ดเอ่ยเสียงกระซิบใกล้หู กลิ่นของเธอคือยารักษาชีวิตเขา หญิงสาวมองหน้าเขาด้วยความสับสน คุณพูดอะไรฉันแค่เด็กเสิร์ฟ ไม่มีเวลาอธิบาย เขาจะตายถ้าเธอไม่อยู่ใกล้เขา มือของชายคนนั้นคว้าข้อมือเธอแน่น แม้ยังหลับตา เหมือนร่างกายเขาตอบสนองต่ออะไรบางอย่าง เธอเริ่มได้กลิ่นคาวโลหิต กลิ่นเลือดจางๆที่ปลายจมูก เสียงหัวใจของเขาเต้นรัว เหมือนมันกำลังจะหยุด ไฟในรถสลัวลง บรรยากาศเหมือนฝันร้ายที่จับต้องได้ เธอเอนตัวเข้าไปใกล้โดยไม่รู้ตัว เสียงหายใจของเขาเริ่มสม่ำเสมอขึ้น แต่ในจังหวะเดียวกันนั้น เธอเห็นบางอย่างใต้เสื้อเชิ้ตของเขา เป็นรอยมีดกรีดลึกที่เพิ่งถูกเย็บสด ฮ่าฮะ และข้างในกระเป๋าเสื้อของเขา คือภาพถ่ายภาพของเธอ ที่เธอไม่เคยถ่ายไว้ที่ไหนมาก่อนเลย สายลมเย็นวูบพัดผ่านแผ่นหลัง ราวกับเตือนให้เธอรู้ว่า นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คือกับดักที่ถูกวางไว้นานแล้ว มือของเธอสั่นไหว ภาพถ่ายในมือเหมือนจะร้อนวาบ ราวกับมีบางอย่างเผาไหม้จากข้างใน เธอหันขวับไปมองบอดี้การ์ด ดวงตาคู่นั้นไม่ได้ตื่นตระหนกอีกต่อไป แต่มันสงบนิ่งและเย็นชา นี่มันอะไรกันแน่ เสียงเธอเบาหวิวแต่แข็งกร้าว บอดี้การ์ดเพียงยิ้มบาง เหมือนคำถามนั้นไม่มีความหมาย เขาค่อยๆปิดม่านกั้นระหว่างห้องโดยสารกับคนขับ แสงภายนอกหายไป ภายในกลายเป็นกรงขังอันเงียบงัน มือของชายที่นอนหมดสติ เลื่อนไปวางตรงหน้าท้องเธอ นิ้วทั้งห้ากดแน่นเหมือนกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง เธอผงะหนี แต่แรงของเขากลับมากเกินมนุษย์ปกติ เสียงแหลมของเครื่องวัดชีพจรเริ่มดังขึ้น ทุกจังหวะเหมือนเสียงเข็มเจาะเข้าหัวใจ เขาลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮะ ในตาสีเทาเข้มสะท้อนภาพของเธอ เขาจ้องเหมือนจดจำรายละเอียดทุกเส้นสายบนใบหน้า ในที่สุดเธอก็กลับมา เสียงของเขาแหบพร่าแต่มั่นคง คำพูดนั้นแทงทะลุเข้าไปในสมองเธอทันที กลับมาฉันไม่รู้จักคุณ เธอตะโกน แต่เขายังคงจ้อง เหมือนเธอคือชิ้นส่วนที่ขาดหายของเขามาตลอดชีวิต เขายื่นภาพถ่ายอีกใบให้เธอ ในภาพนั้นเธอกำลังนอนอยู่บนเตียง หลับตายิ้มจาง ฮ่าฮะ ในห้องที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิต นี่มันบ้าไปแล้ว เธอหอบหายใจ ร่างกายเย็นเฉียบ แต่เหงื่อเยิ้มเต็มแผ่นหลัง เขาเอื้อมมือมาสัมผัสแก้มเธอ ปลายนิ้วอุ่นจนเหมือนจะละลายเนื้อหนัง ถ้าเธอจากไปอีกครั้ง ฉันจะตายจริงๆ เสียงของเขาสั่น เหมือนคำขู่นั้นไม่ใช่ต่อชีวิตของตัวเอง แต่คือคำเตือนถึงสิ่งที่เธอเองยังไม่รู้ เสียงล็อกประตูดัง แกรก บอดี้การ์ดหายไป เหลือเพียงเธอกับเขา ในห้องโดยสารที่เหมือนโลงศพเคลื่อนที่ เธอพยายามเปิดประตู แต่ไม่มีอะไรขยับได้ แสงไฟในรถหรี่ลงอีกครั้ง และเธอเห็นบางอย่างสว่างวาบบนผนัง เป็นลายลักษณ์อักษร ที่เขียนด้วยเลือด เธอเป็นเจ้าของหัวใจดวงนี้ และมันจะหยุดเต้นถ้าเธอไม่อยู่ เสียงหัวใจของเขากลับมาเต้นแรง แต่ในขณะเดียวกัน เธอกลับเริ่มได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ช้าลง และช้าลงเรื่อย ฮ่าฮะ เธอยกมือขึ้นกุมหน้าอก หัวใจของเธอเต้นอย่างไม่เป็นจังหวะ มันเจ็บเหมือนถูกบีบรัดจากข้างใน เธอหันขวับไปมองเขา แต่ชายตรงหน้า กลับยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความดีใจ แต่มันคือรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความโล่งใจ เหมือนทุกอย่างกำลังเป็นไปตามแผนที่วางไว้ เธอรู้สึกใช่ไหม เขาพูดเสียงแผ่ว เธอรู้แล้วว่าหัวใจของเธอกับฉันมันเชื่อมโยงกัน เธอส่ายหน้าแรง ฮ่าฮะ น้ำตาไหลริน ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้สึกบางอย่างในร่างกายกำลังเปลี่ยนไป ฝ่ามือของเขาสัมผัสที่หน้าอกของเธอ ตรงหัวใจที่กำลังเต้นผิดจังหวะ ทันใดนั้นเธอกลับรู้สึกถึงกระแสอุ่นวาบ พุ่งพล่านทั่วทั้งอก เหมือนเลือดของเธอกำลังตอบสนองต่อเขา นี่มันเรื่องบ้าอะไร เธอกระซิบ ดวงตาสั่นระริกด้วยความสับสน เขาโน้มใบหน้าเข้ามาไกล จนปลายจมูกแทบสัมผัสกัน เพราะเธอคือร่างแทนของผู้หญิงที่เคยช่วยชีวิตฉัน และโชคร้ายที่เธอกลายเป็นเจ้าของหัวใจใหม่ของฉันโดยไม่รู้ตัว เธอเบิกตากว้าง ทุกอย่างกระจ่างในวินาทีนั้น เขาเคยปลูกถ่ายหัวใจ และหัวใจดวงนั้น คือของผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนเธอราวกับฝาแฝด ภาพทุกอย่างไหลเข้ามาในหัวเธอ ข่าวการบริจาคอวัยวะของหญิงนิรนาม โรงพยาบาลที่เคยปฏิเสธไม่ให้เธอเข้าเยี่ยมแม่ก่อนตาย สายตาแปลกๆจากหมอในตอนนั้น และรอยแผลเป็นบางอย่างบนร่างกายเธอเอง ที่เธอไม่เคยรู้ว่ามันมาได้อย่างไร เธอไม่ได้คล้ายผู้หญิงคนนั้น แต่เธอคือเธอ เพียงแค่เปลี่ยนไปแล้วทั้งร่าง เธอไม่ได้รอดมาเพราะโชคช่วย แต่เพราะเขาทำให้เธอกลายเป็นสิ่งที่เขาขาดหาย เสียงหัวใจสองดวง เต้นพร้อมกันอย่างสมบูรณ์ในตอนนี้ แต่ในแววตาของเธอ ไม่มีความรัก มีเพียงความสั่นไหว และคำถามเดียวในหัว เธอยังเป็นเธออยู่หรือไม่ เขามองเธอนิ่ง ราวกับรอให้เธอยอมรับชะตากรรม แต่เธอกลับถอยหลัง มือกำแน่น หัวใจยังคงเต้นสอดคล้องกับเขา เหมือนถูกบังคับ เหมือนไม่มีทางหลีกหนี คุณเอาอะไรไปจากฉัน เสียงเธอสั่น แต่เต็มไปด้วยโทสะ เขาไม่ตอบ เพียงแต่ค่อยๆเอื้อมไปที่ช่องเก็บของด้านข้าง แล้วหยิบกล่องเล็กๆออกมา มันคือกล่องไม้ เก่าคร่ำ ถูกล็อกด้วยรหัส เขากดรหัสช้า ฮ่าฮะ ทีละตัว เลขสุดท้ายคือวันเกิดของเธอ กล่องเปิดออก ภายในคือสร้อยคอเส้นหนึ่ง จี้รูปหัวใจ มีเศษกระดาษเล็กๆม้วนอยู่ข้างใน เธอหยิบมันขึ้นมา มือสั่น ค่อยๆคลี่กระดาษออก บนกระดาษนั้น มีลายมือของเธอเอง ทั้งที่เธอไม่เคยเขียนมันมาก่อนในชีวิตนี้ ถ้าวันหนึ่งฉันลืมว่าเป็นใคร จงรู้ไว้ว่าหัวใจของฉันจะจำทุกอย่างแทน เธอทรุดลง หายใจไม่ออก รู้สึกเหมือนอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น ชายคนนั้นเข้ามานั่งข้างเธอ จับมือเธอไว้แน่น มันคือสัญญา ในวันที่เธอเสียสละให้ฉันมีชีวิต หมอบอกว่าเธอตายแล้ว แต่เธอไม่ตาย เธอกลับมาในร่างใหม่ เสียงเขาสั่น แต่เธอกลับตัวแข็ง เย็นเฉียบ เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การสูญเสียความทรงจำ แต่คือการรู้ว่า คนที่เธอเคยเป็น ไม่เคยมีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ต้น ภาพในหัวเริ่มพร่ามัว เธอได้ยินเสียง เสียงเครื่องจักรบางอย่าง เสียงลมหายใจของตัวเอง และเสียงหัวใจที่เต้นประสานกัน มันดังขึ้น ชัดเจนขึ้น จนในที่สุด ทุกอย่างรอบตัว ก็ดับวูบไปทันที เธอตื่นขึ้นอีกครั้ง แสงไฟสีขาวสาดเข้าตา เพดานเรียบกริบ กลิ่นยาแรงฉุนตีจมูก เสียงเครื่องช่วยหายใจดังเป็นจังหวะ สม่ำเสมอ ราวกับกำหนดลมหายใจเธอเอง ข้อมือทั้งสองข้างถูกพันด้วยสายอะไรบางอย่าง เธอพยายามขยับ แต่กลับไม่มีแรงแม้แต่จะยกนิ้ว เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาไกล ช้า มั่นคง และเต็มไปด้วยเจตนา ประตูเลื่อนเปิดออก ชายในชุดสูทสีเทาเข้มยืนอยู่ตรงนั้น เขา ผู้ชายคนนั้น ยิ้มอีกครั้ง เธอไม่ต้องกลัว ที่นี่ปลอดภัย เธอเบิกตากว้าง พยายามจะพูด แต่เสียงของเธอกลับหายไป มีเพียงเสียงลมหายใจอ่อนๆที่ลอดผ่านท่อในลำคอ เขาเดินเข้ามา คุกเข่าลงข้างเตียง ลูบหลังมือเธอเบา ฮ่าฮะ เหมือนกำลังปลอบโยนเด็กน้อย ฉันสัญญาไว้แล้วว่าจะไม่เสียเธอไปอีก ครั้งนี้ฉันควบคุมได้หมดแล้ว เธอมองไปรอบห้อง ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีนาฬิกา ไม่มีแม้แต่เงาสะท้อนของตัวเอง ราวกับที่นี่ไม่ต้องการให้เธอรู้ว่าอยู่ที่ไหน หรือเป็นใคร เขาหยิบบางสิ่งขึ้นจากกระเป๋าเสื้อ มันคือเข็มฉีดยา ของเหลวใสไหลเอื่อยอยู่ภายในหลอด มันจะช่วยให้เธอสงบ และจะทำให้เธอจำทุกอย่างได้ เธอสั่น หัวใจเต้นเร็วขึ้น เสียงจากเครื่องจับจังหวะดังที เขาจับเข็มแน่น รอยยิ้มยังคงเหมือนเดิม แต่ในตา เต็มไปด้วยความครอบครอง เขาขยับปลายเข็มเข้าใกล้ ใกล้ขึ้นเรื่อยฮ่าฮะจนเธอรู้สึกถึงปลายเหล็กเย็นเฉียบบนผิว เธอกัดฟันแน่น พยายามขยับแม้เพียงนิดเดียว แล้วทันใดนั้นเอง เสียงดัง ปึง บางอย่างพังทะลุผนังห้องเข้ามา เสียงคำรามของเครื่องจักร เสียงฝีเท้าหลายคู่ และเสียงตะโกนที่เธอไม่เคยได้ยินมานาน หยุดวางเข็มลง เขาหันไปช้าฮ่าฮะแววตาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว แต่ในวินาทีนั้น มือของเขาก็แทงเข็มเข้าเส้นเธออย่างแม่นยำ ทุกอย่างกลายเป็นสีขาว เสียงรอบตัวหายไป ร่างกายของเธอเบา ลอยขึ้นจากเตียง และในความว่างเปล่านั้น เธอได้ยินเสียงเดียวที่ชัดเจน เสียงของตัวเอง ที่ไม่ใช่เสียงในปัจจุบัน แต่เป็นเสียงของเธอเมื่อครั้งยังเป็นอีกคนหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งเธอจำไม่ได้ว่าเธอคือใคร จงจำไว้ว่าหัวใจนี้ไม่เคยลืม ภาพในหัวเธอปะติดปะต่อ เศษเสี้ยวของอดีตพุ่งวูบเข้ามา ใบหน้าแม่ แสงแดดยามเช้า กลิ่นขนมปังที่ไม่เกรียมในครัวเล็กฮ่าฮะ เสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กคนนั้นคือเธอ ตัวตนเก่า ที่ถูกฝังลึกไว้ใต้ความลับ ใต้ร่างกายนี้ เสียงเครื่องจับชีพจรดังยาว เส้นกราฟเต้นพลิ้วแล้วค่อยๆราบเรียบ ความเงียบโรยตัวทั่วทั้งห้อง ชายคนนั้นยืนนิ่ง ใบหน้าไร้สี มือที่ถือเข็มตกลงพื้น กระจกข้างเตียงสะท้อนเงาเขา ไม่ใช่เงาของผู้ชายผู้ยิ่งใหญ่ แต่คือเงาของคนที่เพิ่งสูญเสียทุกอย่างไปอีกครั้ง เจ้าหน้าที่กรูกันเข้ามา เสียงตะโกนสั่งการดังระงม สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เธอบนเตียง เงียบ ไร้การตอบสนอง เธอจะฟื้นไหม เสียงหนึ่งถามขึ้น ไม่มีใครตอบ แม้แต่เขา ที่เคยมั่นใจในทุกแผน กลับได้แต่นิ่งเงียบ ทันใดนั้น เสียงหนึ่งแผ่วเบาดังขึ้นในความเงียบ ขอน้ำ ดวงตาเธอลืมขึ้นช้าฮ่าฮะพร่าเลือน เหมือนกระจกฝ้าถูกเช็ดออก ทุกคนชะงัก แม้แต่เขา ก็เบิกตากว้าง เธอกระพริบตา มองรอบห้อง ช้า ฮ่าฮะ แต่มั่นคง แล้วเธอก็พูดอีกครั้ง เสียงชัด มั่นใจ แต่ไม่ใช่ชื่อของเขา ไม่ใช่คำขอบคุณ ฉันจำได้ทั้งหมดแล้ว ชายคนนั้นค่อยๆ ยิ้ม แววตาเต็มไปด้วยความหวัง แต่ถัดจากนั้น เธอพูดประโยคที่ทำให้เขาหน้าถอดสีทันที รวมถึงทุกสิ่งที่คุณทำไว้กับฉัน ทุกสายตาเบิกโพลง เสียงเครื่องจับชีพจรเริ่มเร่งจังหวะ ไม่ใช่จากเธอ แต่จากเขาเอง มือของเขากำแน่น สีหน้าที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นไหว ไม่ใช่เพราะกลัวจะเสียเธอไป แต่เพราะรู้ว่า เธอกลับมาทั้งหมดแล้ว พร้อมกับตัวตน ที่เขาคิดว่าได้ลบมันไปตลอดกาล เธอยันกายลุกขึ้น แม้ร่างจะอ่อนแรง แต่ดวงตาของเธอ กลับมั่นคง และเยือกเย็น ไม่มีความสับสน ไม่มีร่องรอยของหญิงสาวที่เคยตกเป็นเครื่องมือ มีเพียงหญิงสาวคนหนึ่ง ที่จดจำได้ทุกหยดเลือด ทุกหยดน้ำตา และทุกรอยแผล คุณคิดว่าฉันจะรักคุณได้เหรอ เสียงเธอคม นิ่ง แต่แฝงด้วยแรงปะทะทางอารมณ์ เขาก้าวถอยหลัง เหมือนกำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่ง ที่เขาไม่เคยควบคุมได้เลยตั้งแต่ต้น เจ้าหน้าที่ขยับเข้ามา แต่มือเธอยกขึ้น สั่งให้หยุด ดวงตาของเธอจับจ้องเขา ไม่หลบ ทุกความทรงจำที่คุณฝังไว้ในตัวฉัน มันไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป เธอลุกจากเตียง ถอดเข็มและสายระโยงระยางออกทีละเส้น เลือดไหลซึมเล็กน้อย แต่เธอไม่แสดงความเจ็บ เธอก้าวเท้า เสียงฝ่าเท้ากระทบพื้นห้องเย็นเยียบ ช้า หนักแน่น เหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลัง เขาก้าวถอยอีก แผ่นหลังชนผนัง ไม่มีทางหนี ไม่มีคำพูดใดจะกลบแววตาของเธอ คุณไม่ได้รักฉัน คุณแค่กลัวจะตายโดยไม่มีฉัน คำพูดนั้น เหมือนมีดแทงเข้ากลางอกเขา แม้ไร้เลือด แต่สีหน้าของเขา แสดงถึงความทรมานชัดเจน และตอนนี้ เธอก้าวเข้าใกล้อีก จนจมูกแทบชนกัน ถึงเวลาที่คุณต้องอยู่โดยไม่มีฉันแล้ว เขายกมือ เหมือนจะคว้า แต่เธอเบี่ยงตัว สายตายังไม่ละจากใบหน้าเขา จากนั้น เธอก็หันหลังให้เขา เดินผ่านกลุ่มเจ้าหน้าที่ และเปิดประตูออกไป แสงจากภายนอกสาดเข้ามา สว่างจ้า แทงตาทุกคนในห้อง และเขา ก็ยืนอยู่กลางห้องนั้น เพียงลำพัง รายล้อมด้วยแสง แต่จมอยู่ในความมืดของตัวเอง ประตูห้องปิดลง เสียงกระแทกเบา ฮ่าฮะ แต่สะท้อนก้องในใจเขา เขาทรุดตัวลงช้า ฮ่าฮะ เหมือนทุกเรี่ยวแรงไหลออกจากร่าง ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีคำแก้ตัว มีเพียงความเงียบ และความว่างเปล่า ภาพสุดท้ายที่เขาเห็น คือในตาของเธอ ที่ครั้งหนึ่งเคยหวั่นไหว แต่ตอนนี้กลับเด็ดเดี่ยว แข็งแกร่ง และไกลเกินเอื้อม หน้าจอเครื่องจับชีพจร ยังคงทำงาน แต่เสียงเต้นของหัวใจเขา กลับอ่อนแรงลงทุกขณะ เธอคือยารักษาของฉันจริงๆ เขาพึมพำ ก่อนจะเอนตัวพิงผนัง สายตาเม่อลอยไปยังประตูที่ปิดสนิท ด้านนอก เธอยืนอยู่ริมระเบียงตึกสูง สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านเรือนผม เงาสะท้อนบนกระจก เผยให้เห็นหญิงสาวคนใหม่ ไม่ใช่เธอคนเดิม ไม่ใช่เธอที่เคยต้องอาศัยความเมตตาของใคร แต่คือเธอ ที่เรียนรู้จะอยู่ด้วยตัวเอง ด้วยความเจ็บปวด และหัวใจที่แหลกสลาย เธอก้มลงมองเมืองเบื้องล่าง แสงไฟพราวระยิบ แต่ไร้ความอบอุ่น เธอยิ้มจาง ฮ่าฮะ ไม่ได้ยิ้มเพราะมีความสุข แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่รู้จักคำว่าพอ เพราะบางรัก ไม่ใช่สิ่งที่ควรไขว่คว้า แต่คือสิ่งที่ควรปล่อยวาง เพื่อเยียวยาตัวเอง และเธอก็หมุนตัว ก้าวเดิน หายลับไปในแสงไฟของมหานคร อย่างเงียบงัน และสง่างาม ในที่สุด เธอไม่ได้เป็นแค่ยารักษาใครอีกต่อไป แต่คือยารักษาของตัวเธอเอง